สองตัวนี้เปิดไฟให้ผิวขาวเลยอะเป็นเนื้อที่หนึบมีความบางความ glow ให้ฟิลเตอร์เงาเงาแบบนี้เป๊กกับปุ๊กวันนี้นะคะจะมาลองตัวนี้ น้องเป็น บี บี ของแบรนด์ Glow นะปุ๊กลุกอะได้สินค้ามานานมากๆแล้วนะแต่ไม่เคยลองเลยแล้วไปดูรีวิวเขาบอกว่าทาแล้วผิวมันสวย ผิวมันเงา ให้ความรู้สึกเหมือนน้ำกลิ้งบนผิว แต่ก็คือปกปิดแล้วก็บิวได้วันนี้ก็จะมาลองกันว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าถ้าเกิดมันขาวไปเราสามารถเอาไปผสมกับรองพื้นที่มันมีความ matte อะเพราะว่าตัวน้องคนนี้เขาจะมีความ glow สูง สามารถที่จะเอาไปลงกับตัว matte ได้แต่วันนี้ปุ๊กลุกจะขอลงเดี่ยวๆก่อนว่าน้องเป็นยังไง ส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ตรงกับผิวตัวเองเท่าไหร่ มันเหมาะกับคนขาวอะถ้าผิวสองสีอะน้องเป็นตัวที่ทำให้หน้าเราขาวขึ้นหนึ่ง step อะแต่ไม่ได้ขาวเท่าตัวเนี้ย น้องเหมือนตัวปรับสีผิวให้สว่างขึ้น ไม่สามารถใช้เดี่ยวๆแล้วจบอะมันต้องไปจบด้วยอย่างอื่น เวลาเราเทียบกับรองพื้นคือน้องไม่ได้ปกปิดแบบรองพื้นเลย แต่ว่าพอไปเทียบกับ cushion cushion ก็ปกปิดได้ดีกว่า ถ้าจะเอามาใช้จะเป็นการเอามาใช้ที่เหมือนปรับ tone up ผิว ค่อยลงรองพื้นหรือว่าลง cushion ทับอีกที เพื่อให้หน้าของเราเหมือนเปิดไฟให้ผิวก่อนที่เราจะลงตัวปกติที่เราทำถ้าเราอยากขาวขึ้นเราก็คือลงตัวนี้ไปก่อนแล้วก็ค่อยลงรองพื้นให้ผิวมัน bright ขึ้นจากข้างใน น้องมีความหนืดหนืดเหมือนไม่เหมาะกับการจะมาบิวเพื่อเป็นรองพื้นนะเนื้อเขามันเป็นเนื้อที่หนึบแล้วก็มีความบางความ glow ให้ฟิลเตอร์เงาเงาแบบนี้แล้วก็ลง cushion หรือว่าลงรองพื้นลงไป หรือว่าใครที่อาจจะมีรองพื้นเนื้อ matte อยากให้ฟิลเตอร์ผิวมันมีความเงาเงี้ยก็สามารถที่จะเปิดไฟให้ผิวด้วยตัวนี้ลงไปก่อนก็ได้ แต่ไม่เหมาะกับการทาเดี่ยวๆเขามีสองรุ่นมีสีแบบเนื้อครีมเมื่อกี้แล้วมีสีขาวตัวนี้ได้เทคนิคจากช่างคือเขาจะใช้สีขาวๆแบบนี้เป็นตัวลงตรงกลางหน้า ลงไปกลางหน้าเลยเหมือนไฮไลท์ที่ปุ๊กลุกเคยแชร์แหละว่าอันเนี้ยมันจะเหมือนขาวตั้งแต่ผิว ขาวเลยอ่ะคืออันนี้เป็นสีเนื้อสีเดิม อันนี้คือเป็นฟิลเตอร์ที่ขาวขึ้นมาเลย เดี๋ยวเราจะลงรองพื้นทับ step นี้เป็น step ของการเปิดไฟให้ผิว จากนั้นเราก็จะลงรองพื้นเบอร์สว่างลงไปบริเวณกลางหน้าเพื่อเป็นการเปิดไฟอีกขั้นหนึ่งให้กับผิวพอเปิดด้วยพื้นไปแล้วแล้วลงรองพื้นอะถ้ามันไม่ได้เป็นคนผิวขาวอะมันจะไม่เกิดความเทาเพราะว่าเหมือนเราเปิดชั้นล่างไปแล้วแต่อย่างบางคนอะมาถึงก็เปิดข้างนอกเลยมันจะเทาเพราะว่าเหมือนเรายังไม่ได้ปูพื้นผิวเป็นผิวที่สว่างแบบที่เราต้องการก่อนจากนั้นเราจะลงรองพื้นสีเข้มลงไปตรงนี้ก็คือทึบตรงกลางก็คือสว่างก็จะเป็นการเพิ่มมิติของหน้าให้พุ่งมามากขึ้น ต้องลงคอด้วยนะไม่งั้นจะแปลก ส่วนตัวพี่แอบรู้สึกว่ามันเหมาะกับการเอามาผสม ถ้าที่บ้านมีรองพื้น matte แล้วก็สีเข้มสามารถเอาตัวนี้ไปผสมในรองพื้นได้เลย หรือว่าจะทาก่อนแล้วก็ทารองพื้นตาม ก็จะให้รองพื้นที่มันสีสว่างขึ้นเพราะว่าน้องอ่ะเป็นสีขาวแล้วก็ให้ฟิลเตอร์ที่มีความเงา ส่วนใครก็ตามที่มีรองพื้นเข้ม แต่มันอาจจะไม่ได้เข้มมากความขาวตัวนี้มันจะทำให้รองพื้นมันสว่างขึ้นมากๆ จริงๆ คือเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะ ส่วนตัวปุ๊กลุกเชียร์ตัวนี้เพราะว่ารองพื้นที่เรามีไม่ได้เข้มมากเราก็หยอดนิดหน่อย แต่ถ้าว่ามันเข้มมากๆเราก็หยอดเพิ่มมากขึ้นตัวนี้ตัวเดียวปุ๊กลุกว่าจบแต่อันเนี้ยมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับผิวปุ๊กลุกแบบทาเดียวๆแต่ว่าไปเห็นคนอื่นเขาใช้ก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับคนที่เขาเนื้อผิวสีนี้ไปเลยแล้วเหมือนทา บี บี ตัวเดียวแต่ถ้าคนผิวสองสีแบบปุ๊กลุกคิดว่ามันเหมาะกับการเอาไปลงผสมกับรองพื้นให้มันมีฟิลเตอร์ของความ glow ที่มากขึ้นใครที่อยากลองลองได้สองตัวนี้แต่ส่วนตัวถ้าให้ปุ๊กลุกเลือกก็ยี่ห้อเดียวกันก็คือยี่ห้อ Glow เหมือนกันรู้สึกว่าลงตัวนี้แล้วมันลงรองพื้นทับแล้วมันไม่ไหลด้วยความที่น้องมันเป็นเนื้อแบบ matte มากๆมาเพื่อเปิดไฟให้ผิวเลยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปผสมกับอะไรสามารถที่จะลงแล้วฟองน้ำเสร็จปั๊บเน้นเป็นจุดๆได้เลยถ้าเชียร์ก็คือเชียร์เป็นรุ่นเนี้ยที่จะเปิดไฟสองอันเนี้ยเหมาะกับไปผสมรองพื้น